สวัสดีครับผมพบกับผมเชษฐ์กับอ๋อยนะครับผม มื้อนี้ผมกะ สังเกตเห็น นกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะมันนอนอยู่หั่นครับผมมันเป็นอีหยังบุนี่ น่าจะเป็น นกเขาบ่ พี่น้องว่าแม่นนกหยังครับ ลูกนกเขามั้งครับผมนี่เบิ่ง มันยังบ่ตายนะครับผมเห็นอยู่เมื่อกี้มันยังบ่ทันตายนะมันดิ้นอยู่ อันนี้ก็บรรยากาศช่วงแลงๆนะครับผม บรรยากาศช่วงแลงๆ อันนี้อยู่กรุงเทพนะครับผมอยู่กรุงเทพ เบิ่งแมวมันเฮ็ดหยัง อากาศก็ยังเย็นคือเก่าอยู่เนาะครับเนาะ อากาศก็ยังเย็นหนาวๆคือเก่าอยู่ นะครับ มันยังบ่ทันตายเลยครับผมนก น่าจะเป็นลูกนกเขานะครับผม ลูกนกเขามัน ไม่เห็นหยังบ่นี่ ตกลงมาบ่คือจั่งใดก็บ่ฮู้คือกันครับผม ยังบ่ทันตายนะแต่ซอยก็ซอยบ่ได้จักสิซอยจั่งใด เอาไม้ไปเขี่ยบ่ครับผมเอาไม้ไปเขี่ยบ่มัน <laughs> เขี่ยให้มันบินบ่ครับผมมันยังบ่ทันตายนะครับผมนกเขา อากาศช่วงแลงๆเนาะครับผมใจกลางกรุงเทพกะ โอเคอยู่นะครับผมก็ เย็นสบายอยู่ช่วงนี้บ่ค่อยร้อนปานใดช่วงนี้อากาศยังหนาวคือเก่าอยู่นะครับผมกลางคืนก็ได้ สงสัยเป็นลูกนกเขาที่ผมเลี้ยงไว้นั่นบ่คือพี่น้อง เบิ่งครับมันยังบ่ทันตายเลยครับผมเบิ่งหัวมันอันนี้อยู่ มันยังกระดิกหัวอยู่ กลับมา ทักทายพี่น้องช่วงแลงๆนะครับเนาะช่วงเย็นๆเนาะ บรรยากาศก็เย็นสดชื่นสบาย จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เด้อครับผมสวัสดีครับ